เฮ้อทั้งๆที่เราก็แปรงฟันทุกวันแท้ๆทำไมหมอฟันยังบอกว่าฟันของเราไม่ค่อยสะอาดอีกนะ ก็ใช้ได้นี่นะ
ตอนนี้คุณทำความสะอาดฟันแบบไหนคะ
ก็แปรงฟันธรรมดานะคะ
แค่แปรงฟันอย่างเดียวไม่พอ ต้องลองนี่ วิธีทำความสะอาดฟันแบบ
สอง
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 สองแรกคือการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละ2ครั้ง ตอนเช้าและก่อนนอน เพื่อลดการสะสมของจุลินทรีย์ในช่องปาก
สองต่อมา คือแปรงฟันนานครั้งละ2นาทีขึ้นไป โดยแปรงอย่างถูกวิธี ซึ่งแบบนี้คือวิธีแปรงฟันที่ผิดค่ะ เพราะจะทำให้เหงือกร่นได้ หลักการในการแปรงฟันที่ถูกต้อง ง่ายๆก็คือการขยับปัด โดยจะเริ่มจากการแปรงฟันด้านนอกกันก่อน ให้วางหัวแปรงทำมุม 45 องศากับคอฟัน แล้วขยับแปรงฟันในแนวนอนสั้นๆ พร้อมนับ 1-5 ในใจ แล้วปัดลง ทำซ้ำแบบนี้จนครบทุกซี่ เริ่มจากขวาบน หน้าบน ซ้ายบน ขวาล่าง หน้าล่าง ซ้ายล่าง แล้วจึงเริ่มแปรงฟันด้านในให้ครบทุกด้าน โดยวิธีขยับปัดเช่นกัน ยกเว้นด้านในของฟันหน้า ให้เราตั้งหัวแปรงขึ้น แล้วจึงแปรงขยับขึ้นลงจนครบทุกซี่ ต่อมาก็จะเป็นการแปรงฟันด้านบดเคี้ยว ทั้งฟันบนและฟันล่าง โดยการแปรงนั้นให้กดแรงน้ำหนักให้พอดี และแปรงเป็นระยะสั้นๆ เพื่อแปรงคราบเศษอาหารที่ติดแน่นออกค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ เพราะลิ้นเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียและคราบจุลินทรีย์ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นปาก
และสองสุดท้ายคืออดทน ไม่กินอาหารหลังแปรงฟัน อย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพื่อให้ช่องปากสะอาดยาวนาน และลดการเกิดกรดในช่องปาก
โอ้แค่วิธีง่ายๆ3วิธีแค่นี้เองเหรอเนี่ย นึกว่ามันจะยากกว่านี้ซะอีก
ใช่แล้วด้วยวิธีง่ายแค่นี้พวกเราก็จะมีสุขภาพฟันที่ดีและห่างไกลจากฟันผุแล้ว เย้